ประวัติพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระ บันทึกและเรียบเรียงโดยพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร ตอนที่ 8
ตอนจำพรรษาอยู่บ้านดงปอ ห้วยหลวง อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี พุทธศักราช 2460 ในพรรษานี้ท่านอาจารย์มั่นจำพรรษาที่ป่าแห่งหนึ่ง ที่บ้านดงปอ ตำบลห้วยหลวง อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี หลังจากที่ท่านได้เปิดศักราชแห่งการปฏิบัติธรรมอย่างได้ผลแล้ว ท่านก็เริ่มอบรมพระภิกษุสามเณรอย่างเด็ดเดี่ยวจริงจัง เพื่อผลงานในด้านนี้ของพระพุทธศาสนาจะได้เด่นขึ้น อันจักเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ในปีนี้บรรดาพระภิกษุทั้งหลาย ผู้เคยได้รับรสพระธรรมจากท่าน และผู้ที่เคยสดับแต่กิตติศัพท์ ก็ได้ติดตามมาปฏิบัติกับท่าน การจำพรรษาของท่าน ท่านไม่ต้องการอยู่รวมกันหลายองค์ เพราะจะทำให้ไม่วิเวก ดังนั้นท่านจึงตรวจดูเฉพาะองค์ที่กำลังที่จะได้รับผลที่แน่นอน ให้จำพรรษาอยู่กับท่าน เพื่อที่จะได้แนะนำตลอดระยะเวลา เพื่อความก้าวหน้าไม่หยุดยั้งของศิษย์ ส่วนผู้ที่กำลังจะทำการอบรม เพื่อรอความแก่กล้าของสมาธิ ท่านก็แนะนำให้ไปอยู่แห่งละองค์สององค์ จะได้อบรมตนให้ยิ่ง ไม่ต้องกังวลกับใคร แต่พอเมื่อสงสัยในการปฏิบัติเกิดขึ้น ท่านเหล่านั้นก็จะมาหาให้ท่านอาจารย์ช่วยแก้ความสงสัยเป็นรายๆไป การที่บรรดาศิษย์ไปอยู่ตามสถานที่ต่างๆ มิใช่ว่าท่านจะทอดธุระเสียแต่อย่างใด ท่านต้องใช้ญาณภายในตรวจตรา พร้อมทั้งคอยสดับตรับฟังข่าวอยู่ตลอดเวลา ท่านพิจารณาเห็นเหตุการณ์ของศิษย์แล้ว ถ้าเป็นเหตุสำคัญ ท่านจะใช้ให้พระหรือโยมไปตามพระองค์นั้นมาหาท่านทันที เพื่อจะได้แก้ไขเหตุการณ์ให้ดำเนินไปเพื่อความถูกต้อง และได้ผลเป็นประมาณ เช่นคราวหนึ่ง ท่านจำพรรษาอยู่ที่บ้านโคก ตำบลตองโขบ อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร มีอาจารย์องค์หนึ่งพักอยู่บนภูเขา เรียกกันว่าภูค้อ อาจารย์องค์นั้นไม่ฉันอาหารตลอด3 เดือน ผู้คนได้แตกตื่นกันไปหาท่านอย่างล้นหลาม แต่อาจารย์องค์นั้นไม่ได้เป็นศิษย์ของท่านอาจารย์มั่นแต่อย่างใด ท่านจึงเพียงแต่แนะนำศิษย์ของท่านว่า การไปอยู่ป่าเขาทำอย่างนั้นไม่ถูกต้อง เพราะไปทำอภินิหารอดอาหารอยู่ถ้ำเพื่อที่จะให้คนไปหาเป็นการผิดวิสัย พวกเราอย่าได้พากันทำเช่นนั้น เพราะตามความเป็นจริงแล้ว การอยู่ป่าต้องทำตัวเก็บตัว แสวงหาความสงบด้วยใจจริง โดยความบริสุทธิ์ในการแสวงหาธรรมปฏิบัติ การอยู่ป่าอยู่เขา โดยการเพื่อแสวงหาลาภหาปัจจัยนั้นไม่ถูกต้อง พวกเธอถ้าหากว่าจะพึงแสวงหาความสงบแล้ว ต้องอย่าไปทำอะไรที่ชวนให้คนหลงตามไปหา ซึ่งมันจะไม่เป็นการบริสุทธิ์ใจของนักปฏิบัติ ตอนกำหนดรู้วาระจิตพระอาจารย์มหาปิ่นปัญญาพโล การควบคุมการปฏิบัติของศิษย์นั้น ท่านพิถีพิถันมาก พยายามติดตามดูความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา ถ้าท่านได้พิจารณาเห็นว่าศิษย์รูปนั้นจะเป็นผู้มีนิสัยวาสนา เป็นผู้ที่ปฏิบัติเข้มแข็ง และจะพึงเห็นอรรถเห็นธรรมในเบื้องหน้าแล้ว ท่านยิ่งจะติดตามคอยแนะนำการปฏิบัติให้ทุกระยะ ตัวอย่างเช่นท่านอาจารย์มหาปิ่นปัญญาพโล ผู้เป็นน้องชายของท่านอาจารย์สิงห์ขันตยาคโม ได้เข้ามามอบตัวเป็นศิษย์ของท่าน หลังจากนั้นท่านก็ได้พิจารณาเห็นว่า ท่านมหาปิ่นนี้มีบุญวาสนาได้บำเพ็ญพอสมควรที่จะเห็นอรรถธรรมได้ ท่านจึงพยายามแนะนำธรรมปฏิบัติให้อย่างละเอียดและลึกซึ้ง อยู่มาวันหนึ่ง ท่านอาจารย์มหาปิ่น ท่านนั่งพักอยู่ในกุฏิหลังเล็ก มุงหลังคาแฝก ในเสนาสนะป่า ซึ่งท่านก็ได้ผ่านการนั่งสมาธิมาแล้ว2 ชั่วโมง เป็นเวลาประมาณ 23 นาฬิกาเศษ ท่านก็ได้นึกพลางไปถึงท่านอาจารย์มั่นว่า ท่านอาจารย์มั่นมิได้ร่ำเรียนพระปริยัติธรรมมากเหมือนเรา ท่านจะมีความรู้กว้างขวางได้อย่างไร เราได้ร่ำเรียนมาถึง5 ประโยค จะต้องมีความรู้กว้างขวางมากกว่าท่าน และที่ท่านสอนเราอยู่เดี๋ยวนี้ จะถูกหรือไม่ถูกประการใดน้อ ขณะนั้นเอง ท่านอาจารย์มั่นท่านนั่งอยู่กุฏิของท่าน ห่างกันคนละมุมวัด ท่านก็ทราบวาระจิตของท่านมหาปิ่นทันทีว่ากำลังจะคิดดูถูกท่านอยู่ และการคิดเช่นนี้ ย่อมเป็นภัยแก่การบำเพ็ญสมณธรรมอย่างยิ่ง ท่านจึงลุกขึ้นถือไม้เท้าเดินไปที่กุฏิมหาปิ่นทันที และเอาไม้เท้าเคาะข้างฝาที่ทำด้วยใบไม้ดังปับปับ แล้วก็ส่งเสียงขึ้นมาว่า ท่านมหาปิ่น นี่เธอจะมานั่งดูถูกเราด้วยเหตุไร การคิดเช่นนี้เป็นภัยต่อการบำเพ็ญสมณธรรมจริงหนา มหา มหาปิ่นได้ฟังตกใจสุดขีดเพราะมิได้นึกฝันเลยว่าเรานั่งคิดอยู่คนเดียวในเวลาที่ดึกสงัดเช่นนี้ท่านอาจารย์มั่นจะมาล่วงรู้วาระจิตของเราได้ จึงรีบลุกขึ้นจากกุฏิตรงเข้าไปกราบเท้าท่านอาจารย์มั่นรีบกราบเรียนว่า กระผมกำลังนึกถึงท่านอาจารย์ในด้านอกุศลจิต กระผมขอกราบเท้าจงอโหสิกรรมให้แก่กระผมเถิด ตั้งแต่วันนี้ต่อไปกระผมจะบังคับจิตมิให้นึกคิดสิ่งที่เป็นอกุศลจิตอย่างนี้ต่อไปอีก ในวงเล็บ ตรงนี้ผู้เขียนขอแทรกข้อความตอนเชียงใหม่ ให้ผู้อ่านได้ทราบตอนสำคัญไว้ เพราะจะรอเขียนตอนท่านอยู่เชียงใหม่ก็จะไม่ทันใจผู้เขียนและผู้อ่าน ตอนนี้ก็คือตอนกำหนดรู้วาระจิตหลวงตาสามรูป ครั้งหนึ่งเมื่อท่านพักอยู่บนภูเขากับพวกมูเซอร์ในจังหวัดเชียงใหม่ มีพระหลวงตาหมายถึงผู้มีครอบครัวแล้วถึงบวช3 องค์ ได้พยายามติดตามถามข่าวท่านอาจารย์มั่นอยู่ถึง3 ปี จึงได้ข่าวว่าอยู่บนภูเขากับพวกมูเซอร์จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อรู้ชัดแน่แล้วจึงรีบไปเพื่อที่จะได้พบท่าน ทั้งสามหลวงตาก็เดินทางปีนป่ายขึ้นภูเขาด้วยความตั้งใจจริง ไม่เห็นแก่ความเหนื่อยยากแต่ประการใด เพราะตั้งใจมานานแล้วเพิ่งจะใกล้ความสำเร็จ ซึ่งทั้งสามหลวงตาคงจะเข้าใจว่าเมื่อพบท่านแล้วคงจะได้ธรรมะแสงสว่างไม่ยากนัก จึงได้อุตส่าห์ติดตามเป็นเวลานาน ก็พอดีเป็นเวลาเย็นประมาณบ่าย 5 โมงจึงได้ถึงสถานที่อาจารย์มั่นอยู่ เมื่อถึงแล้วก็เข้าไปนมัสการท่าน ท่านกำลังฉันน้ำร้อนอยู่มีพระเณรอยู่ด้วย 2-3 องค์คอยปรนนิบัติ เมื่อหลวงตาทั้งสามกราบแล้วท่านก็ถามว่า เธอตามหาเรามานานแล้ววันนี้มาจากไหน สามหลวงตาก็งงเป็นที่สุดว่า ท่านรู้ได้อย่างไร แล้วก็ตอบพร้อมกันว่า วันนี้มาจากอำเภอสันทราย แล้วท่านก็ให้พระไปจัดสถานที่อยู่ให้ตามจะพึงมี จำเดิมแต่นั้นหลวงตาทั้งสามก็พยายามปฏิบัติตามโอวาทของท่านอยู่อย่างเต็มความสามารถ ทั้งสามหลวงตาเล่าว่า ไม่ว่าพวกฉันจะนึกอยากฟังธรรมข้อใด ท่านจะต้องเทศธรรมข้อนั้นให้ฟังโดยไม่ต้องออกปากถามเลย ฉันอัศจรรย์ใจจริง แต่อยู่มาวันหนึ่งฉันทั้งสามได้ไปนั่งอยู่บนหินก้อนใหญ่ งามมาก หลังหินเสมอเรียบดี พวกเราก็นั่งประชุมสนทนากัน ก็พูดถึงเรื่องทางบ้านว่า ป่านนี้ภรรยาของเราอยู่กันอย่างไรน้อลูกของฉันมี4 คน ลูกหญิงเป็นสาวยังไม่ได้แต่งงานเลย อีกองค์ก็พูดว่า ภรรยาน่ากลัวจะไปมีผัวใหม่ อาจจะทิ้งลูกเสียได้ แล้วก็พูดกันหลายอย่าง เป็นเวลากว่าชั่วโมง ทุกองค์ก็ต่างกลับมา แต่ก็ไม่ได้อาลัยในคำพูดเหล่านั้นดอก พูดแล้วก็แล้วกันไป แต่ที่ไหนได้ ท่านอาจารย์มั่น ได้รู้เรื่องราวของเราหมด และในวันนั้นก็ได้มีพระภิกษุสามเณรทุกแห่งที่อยู่แถวใกล้ๆนั้นมาประชุมกันหมด ท่านก็ยกเอาเรื่องทั้งสามหลวงตาขึ้นมาพูดในท่ามกลางบริษัทว่า ดูสิ ทั้งสามหลวงตานี่ อุตส่าห์มาอยู่ป่าบวชแล้ว ยังคิดถึงมาตุคามลูกเมีย มันจะมีประโยชน์อะไรที่จะมาอยู่ในกลางป่าเช่นนี้ ซึ่งไม่ควรเลย น่าอับอายท่านผู้รู้ นี่แน่หลวงตา เธอเป็นพระกี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง พวกเราทั้งสามอายเพื่อนอย่างหนัก นั่งก้มหน้า เมื่อเลิกประชุมแล้ว พวกเราทั้งสามก็ร้อนไปหมด จึงเป็นอันว่าพวกเราอยู่ไม่ไหว คืนนั้นประมาณเที่ยงคืน พวกเราก็เก็บบาตรกลด หนีกันทั้งคืน ปากก็พูดว่า อรหัง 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 ทั้งเดินหนีไป ไม่ได้อำลาท่านเลย โดยไม่ได้คำนึงว่า ทางที่เดินมานั้น มีทั้งหมีทั้งเสือทั่วไป แต่พวกเรากลัวท่านอาจารย์มั่นมากกว่าเสืออีก ตอนธุดงค์ไปณถ้ำผาบิ้งจังหวัดเลย พุทธศักราช 2461 หลังจากอยู่ปฏิบัติและถวายความรู้ในธรรมปฏิบัติอันยิ่งแก่อาจารย์ของท่านแล้ว ท่านเห็นหมู่คณะตามท่านมามาก รู้สึกกังวลขึ้น ท่านจึงปลีกตัวออกจากหมู่ เดินธุดงค์ไปแต่องค์เดียว จนบรรลุถึงถ้ำผาบิ้งจังหวัดเลย ในปีนี้ท่านต้องการพิจารณาถึงความจริงทั้งหลาย อันเกิดแก่การบำเพ็ญในตนของท่าน และต้องการวัดผลการปฏิบัติที่ท่านได้แนะนำสั่งสอนแก่บรรพชิตและคฤหัสถ์ว่า ผลต่างๆของการปฏิบัตินั้น ได้เป็นไปตามความมุ่งหมายมาแต่เดิมหรือไม่ และเป็นผลที่ถูกต้องทำนองคลองธรรมตามคำสอนของพระพุทธองค์จริงหรือ ในเมื่อได้ใคร่ครวญทั้งความนึกคิด อันเป็นภายนอกและพิจารณาตามญาณอันเป็นภายใน ท่านก็พอใจในผลงานเหล่านั้นว่าเป็นประโยชน์มากสมควรที่จะยอมเสียสละในการแนะนำสั่งสอนพุทธบริษัทต่อไป ในวันหนึ่งขณะที่ท่านนั่งสมาธิได้รับความสว่างอยู่นั้น ท่านหวนพิจารณาถึงความรู้ของท่าน และที่ได้แนะนำสั่งสอนผู้อื่น ได้ปรากฏว่าอันที่จริงอริยธรรมเหล่านี้พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้แล้วอย่างชัดเจน แต่เพราะเหตุที่ผู้ศึกษาไม่ได้ทำให้เป็นจริงขึ้นจึงปรากฏว่าเป็นสิ่งลึกลับยากแก่การจะรู้จริงได้ แม้ว่าพระพุทธองค์จะทรงแสดงแจ้งชัดสักเท่าใดก็ตาม เช่นพระองค์แสดงอนัตตลักขณสูตรโปรดปัญจวัคคีย์ให้ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์นั้น พระองค์ก็ทรงแสดงชี้ลงไปที่กายคือรูปของปัญจวัคคีย์นั่นเอง ได้ทรงแสดง รูปังภิกขเวอนัตตา รูปไม่ใช่ตน แม้รูปของปัญจวัคคีย์ก็มีอยู่แล้ว ทำไมปัญจวัคคีย์จึงไม่พิจารณาเอาเองเล่า มารู้แจ้งเห็นจริงเอาตอนที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้ดู จึงค่อยมาได้สำเร็จ ข้อนี้ก็เป็นเช่นกับตัวของเรานั่นเอง ได้อุตส่าห์เที่ยวไปแสวงหาอาจารย์และผู้ทรงคุณวุฒิกระทั่งทั่วประเทศไทยและต่างประเทศ แต่ครั้นจะมารู้จริงได้ก็คือการศึกษาปฏิบัติเอาโดยตนเองตามแนวของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง แต่ว่าเท่าที่เราเองได้เข้าใจนั้น ก็เพราะเราไปเห็นความจริงเท่านั้น ทั้งๆที่ความจริงก็อยู่ใกล้นิดเดียว แต่ว่าการรู้ข้อปฏิบัติเพื่อความรู้จริงนี้มันเป็นสิ่งที่แปลกเพราะเหตุว่าการทำจิตเป็นนามธรรมเมื่อเกิดความอัศจรรย์หรือความสบายก็ไปเข้าใจว่าดีเสียแล้วจึงเป็นเหตุให้ไม่สามารถจะรู้ยิ่งขึ้นได้ จึงไม่ควรตำหนิผู้ที่เขาพากันทำสมาธิแล้วหลงไหลไปตามโลกียฌานหรือตามวิปัสสนูปกิเลส เพราะเขาเหล่านั้นก็ได้รับความสงบความเย็นใจ ซึ่งเป็นสิ่งที่หาได้ยาก แต่ที่ควรตำหนิก็เพราะว่าเขาไม่พยายามหาโลกุตรธรรมนั่น แม้แต่เราในเบื้องแรกเราก็ได้พบโลกียฌานฌานมากมายซึ่งมันก็ทำให้เราต้องหลงไหลมันไปพักใหญ่ แต่เราพยายามที่จะแสวงหาให้ยิ่งขึ้น เราจึงไม่ติดอยู่เพียงแค่นั้น อันการติดอยู่หรือเข้าใจผิดในธรรมปฏิบัติจิต อันเป็นภายในนี้ มันไม่ไปนรกดอก แต่ว่าการที่ไปติดมันทำให้ต้องล่าช้าต่อการรู้ยิ่งเห็นจริงต่างหาก เราเองเมื่อได้ความรู้แจ้งนี้แล้ว จึงได้พยายามเพื่อความที่จะทำจิตให้ก้าวหน้าโดยไม่หยุดยั้ง ทุกหมู่ทุกจำพวก ในบรรดาผู้บำเพ็ญจิตในกรรมฐานทั้งหลายนั้น ต่างก็มุ่งหวังเพื่อความดีความเจริญ ทุกหมู่ทุกคณะ แต่เพราะความรู้เท่าไม่ถึงการนั่นเอง ที่ทำให้เขาต้องเสียประโยชน์ ท่านได้ปรารภไปถึงอาลารดาบทกาลามโคตและอุทกดาบทรามบุตร ที่พระพุทธองค์ได้ตรัสว่าฉิบหายเสียจากคุณอันใหญ่ เนื่องด้วยดาบททั้งสองนั้นได้มรณะไปเสียก่อนที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้ ความจริงดาบททั้งสองก็เป็นผู้สำเร็จฌานชั้นสูงกันทั้งนั้น อันว่าฌานชั้นสูงนี้ก็เป็นการให้ความสุขอันยิ่งแก่ผู้ได้สำเร็จอยู่มาแล้ว แต่เพราะเหตุใดเล่า พระพุทธองค์จึงทรงแสดงว่าฉิบหายเสียจากคุณอันใหญ่ ก็เพราะว่ายังไม่หมดจากกิเลส เพราะเพียงแต่ข่มกิเลสไว้ เหมือนกับศิลาทับหญ้าเท่านั้น อันที่จริงฌานชั้นสูงนั้นก็เป็นเบื้องต้น แห่งการดำเนินไปสู่ความหมดจดจากกิเลส แต่เพราะความที่ดาบทนั้นไม่เข้าใจวิธีแห่งการอันจะพึงทำจิตเข้าสู่อริยสัจเท่านั้น ข้อนี้เป็นประการสำคัญนัก เพราะการตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าก็เพราะเหตุนี้ คืออริยสัจนี้ แต่ท่านได้พิจารณาต่อไปอีกว่า การบำเพ็ญจิตต้องอาศัยปัญญา จึงจะรู้ถูกผิด และไม่ใช่แต่จะเอาแต่ทำจิตอย่างเดียว ต้องมีสิ่งแวดล้อมภายนอกอีก อาทิเช่น ธรรมวินัย ทั้งอย่างหนักและอย่างเบา แม้ว่าจะพยายามทำจิตสักเท่าใดก็ตามถ้าประพฤติผิดพระวินัยน้อยใหญ่แล้ว จะทำจิตย่อมไม่บังเกิดผล พร้อมกันนั้นต้องเป็นผู้สันโดษมักน้อย รักษาธุดงควัตรต่างๆ อันเป็นเครื่องขัดเกลากิเลสหยาบ ด้วยว่าสิ่งแวดล้อมทั้งหลายที่จะต้องพยายามปฏิบัติให้เป็นอันดี เท่ากับเป็นเครื่องบำรุงส่งเสริม เช่นกับรถยนต์ เครื่องยนต์กลไกต่างๆ ถึงเป็นเครื่องดีมากสักเท่าใดก็ตามถ้าขาดการบำรุงรักษา ก็ไม่สามารถที่จะให้ผลแก่ผู้ใช้ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย หรือเช่นต้นไม้ต่างๆ ถ้าเราจะปลูกให้ได้ผล ก็ต้องบำรุงรักษา จึงจะให้ผลแก่เจ้าของได้ การบำเพ็ญจิตก็เช่นเดียวกัน ควรจะได้กำหนดข้อปฏิบัติอันเป็นการสันโดษมักน้อยเอาไว้ โดยการฉันหนเดียว การฉันในบาตร การบิณฑบาต การปัดกวาดทำความสะอาดเสนาสนะ การอยู่โคนต้นไม้ การอยู่ป่า การมีจีวร เพียงแต่ไตรจีวร การรักษาวัดทั้งหลาย มีเสขียวัตรและอาจาริยวัตรเป็นต้น ในปีนั้นท่านได้พิจารณาเหตุการณ์ต่างๆ อันที่จักนำไปเพื่อความเจริญในการปฏิบัติธรรม เพื่อจะได้กำหนดแนวทางปฏิบัติที่แน่นอน แก่บรรดาศิษย์ทั้งหลาย พร้อมกันนั้นท่านได้ทำตัวของท่านให้เป็นตัวอย่างอีกด้วย ทั้งการที่แก้ไขความประพฤติเพื่อให้เป็นการเหมาะสม จากมัญญาตที่ต่ำไปหาที่สูง อันนี้ก็ต้องทดสอบในธรรมวินัยให้เป็นไปในทางที่ถูกต้องด้วย ตอนคำนึงถึงท่านพระสารีบุตรและคำนึงถึงวาสนาของตัวท่านเอง หลังจากที่ท่านพิจารณาถึงหลักพระธรรมวินัยของพระพุทธองค์ ทั้งภายนอกตามตำรับตำราและภายใน คือการพิจารณาหาความจริงอันเป็นข้อเท็จจริง ซึ่งจะป้องกันความงมงายต่างๆ เช่น สีผ้า ท่านก็กำหนดได้ว่าในครั้งพุทธกาลใช้ผ้าสีอะไร ท่านยังทราบว่าพระอนุรุทธเถระเจ้าใช้ผ้าสีคร่ำอ่อน พระโมคคัลลานะและพระสารีบุตรเถระใช้สีวัวโทน และท่านพระมหากัสสปะใช้ผ้าสีคร่ำเป็นต้น บางครั้งท่านได้คำนึงถึงท่านพระสารีบุตร ซึ่งครั้งหนึ่งได้ชวนพระโมคคัลลานะไปบำเพ็ญสมณธรรมณถ้ำแห่งหนึ่งเป็นเวลาหลายวัน อยู่มาวันหนึ่งท่านพระสารีบุตรได้ป่วยเพราะโรคปวดท้องกำเริบขึ้น อันพระโมคคัลลานะถามว่าท่านเป็นโรคนี้เคยฉันยาอะไรจึงหาย พระสารีบุตรตอบว่าโรคนี้ต้องได้ฉันข้าวมธุปายาสมีน้ำอ้อยผสมกับน้ำตาลกรวดจึงหาย ขณะนั้นเทวดาที่สิงอยู่ในถ้ำนั้นได้ยิน ก็ต้องการที่จะให้พระเถระได้ฉัน จึงรีบไปยังบ้านอันเป็นโคจรคามของพระเถระทั้งสอง แล้วก็เข้าไปสิงในร่างของเด็ก ทำอาการให้เด็กชักดิ้นชักงอ อันบิดามารดาต้องพยายามแก้ไขทุกอย่าง เด็กก็ไม่ทุเลา เทวดาที่สิงจึงบอกว่า นี่พวกท่านต้องการให้ลูกหายไหม บิดามารดาตอบว่า ข้าพเจ้าต้องการเป็นที่สุด เทวดาที่สิงอยู่ในร่างเด็กก็บอกว่า ท่านจงทำข้าวมธุปายาสมีน้ำอ้อยผสมน้ำตาลกรวด ไปถวายท่านพระสารีบุตร เท่านั้นเอง บุตรของท่านก็จะหายทันที อันบิดามารดาของเด็กรับว่าเพียงเท่านี้ข้าพเจ้าทำได้ และพระเถระนี้ข้าพเจ้าก็เลื่อมใสท่านเป็นอย่างยิ่ง แล้วเทวดานั้นก็ออกจากร่างเด็ก เด็กก็หายทันที รุ่งเช้าพระโมคคัลลานะออกบิณฑบาตแต่เช้า ได้ไปถึงบ้านนั้น อันเขาทั้งหลายได้ถวายอาหารแก่พระโมคคัลลานะ แล้วก็ถวายข้าวมธุปายาสและขอร้องให้ไปถวายแก่พระสารีบุตร อันพระโมคคัลลานะนำมาแล้ว ก็น้อมเข้าไปถวายแก่ท่านพระสารีบุตร ท่านพระสารีบุตรได้พิจารณาว่า อาหารนี้ไม่บริสุทธิ์ท่านจะนำมาทำไม เพราะเหตุใด ท่านพระโมคคัลลานะถาม เพราะว่าเทวดาไปบังคับเขา พระสารีบุตรตอบ ส่วนท่านพระโมคคัลลานะได้พิจารณาก็ทราบทันที แล้วพระโมคคัลลานะจึงอุทานว่า เราตาบอดไปเชียว แล้วนำข้าวมธุปายาสไปเททิ้ง พระสารีบุตรก็กำหนดจิตให้บริสุทธิ์ หายจากโรคปวดท้องทันที ท่านอาจารย์มั่นท่านได้พูดเป็นอุบายว่า ความบริสุทธิ์ของศีลนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความผ่องใส เป็นทางให้เกิดความจริงได้ เพราะศีลมีทั้งอย่างหยาบและอย่างละเอียด ท่านอาจารย์มั่นท่านพูดเสมอว่า ท่อนไม้ยางใหญ่ๆ มันเข้าตาคนไม่ได้หรอก ผงธุลีเล็กๆต่างหาก มันเข้าตาคน ในราตรีหนึ่ง ระหว่างการเข้าพรรษา ขณะที่กำลังบำเพ็ญสมณธรรมอยู่ เกิดความสงบเยือกเย็นมาก จนเกิดแสงสว่างพุ่งไปสู่พระอภิธรรมทั้ง7พระคัมภีร์ขึ้นมา แล้วได้พิจารณากำหนดอย่างแยบคาย ค้นคว้าสามารถรู้ได้ทั้งอรรถและทั้งแปลอย่างคล่องแคล่ว ได้พิจารณาอย่างละเอียดตลอดคืนยันรุ่ง พอรุ่งเช้าออกจากสมาธิแล้ว ความรู้เหล่านั้นปรากฏว่าลบเลือนไปเสียเป็นส่วนมาก ยังจำได้เฉพาะที่สำคัญ พอรู้ความหมายเฉพาะเรื่องหนึ่งเรื่องหนึ่งเท่านั้น ท่านได้พิจารณาวาสนาบารมีของท่าน แล้วคำนึงถึงว่า เมื่อแจ่มแจ้งแล้วทำไมจึงลบเลือนไปเสีย ท่านได้ทราบในญาณของท่านว่า ปฏิสัมภิทานุศาสตร์ ความรู้ที่จะพึงแตกฉานในพระธรรมวินัยนี้ เพียงเล็กน้อยเท่านั้น จะได้มีความแตกฉานเป็นปฏิสัมภิทาญาณก็หาไม่ได้ เช้าวันหนึ่งเข้าไปบิณฑบาตในบ้าน มีโยมผู้ชายคนหนึ่งมาใส่บาตร และพูดขึ้นว่า เมื่อคืนนี้ผมฝันเห็นท่านเปิดเอาหนังสือพระไตรปิฎกออกมาอ่านเป็นอันมาก ท่านคงภาวนาดีในคืนนี้ ท่านได้ยินโยมพูดก็เพียงแต่ยิ้มแย้มนิดหน่อย แล้วก็เดินบิณฑบาตต่อไป เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปคุณผู้ฟังติดตามในตอนหน้านะคะ วันนี้ดิฉันแสงอรุณกาญจนรัตน์และรายการแบ่งปันเรื่องดีๆต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน ขอให้ทุกท่านมีความสุขกายสุขใจนะคะ สวัสดีค่ะ